สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ผม JC บูรพาครับ วันนี้ก็ผมมาที่เมืองกาญนะฮะเป็นสวนของ พี่เอกที่อยู่เมืองกาญอันนี้อยู่ที่ตำบลเลาขวัญเลาขวัญกาญจนบุรีก็มาดูแนวทางมาแนะนำมาพูดคุยเรื่องแนวทางการปลูกทุเรียน เพราะพี่เอกเขาเพิ่งปลูกได้ น่าจะอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยฮะ ไม่กี่วันเอง อันนี้ก็คือสั่งพันธุ์มาจากจันทร์ จากระยองอันนี้เนาะก็ทีนี้ก็ได้พี่เอกเขาก็ได้ติดตามคลิปผมมานานแล้วก็วันนี้เขาก็ให้ผมมาที่นี่เลยแล้วก็เนี่ยผมก็ขับรถมาเลยฝนตกอยู่ แล้วตอนนี้ก็มาแนะนำเขาพอดีเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูในพื้นที่ที่พี่เอกเขาปลูกนะมันจะเป็น ทุ่งนาเนาะที่จะเป็นทุ่งนาเดี๋ยวให้ นี่ฮะเขาก็จะเป็นทุ่งนาที่เมืองกาญที่ตำบลเลาขวัญนี่ฮะเลาขวัญก็พี่เขาจะทำ อยากทำให้สำเร็จจะได้เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ด้วย ก็คือเหมือนอยากทำชื่อเสียงให้ที่นี่ว่าเอ้ยสามารถปลูกทุเรียนได้ แล้วก็ ต่อยอดให้คนในพื้นที่ที่พี่เขาได้คุยผมได้คุยเบื้องต้นนะแต่ว่ามันเป็นแบบที่ราบสูงที่ราบสูงก็คือน้ำอาจจะมีช่วงน้ำหลากแต่น้ำไม่ขัง แต่เขาก็ได้ถมโคกเนี่ย พี่ก็ถมประมาณปีนึงแล้ว แล้วก็เพิ่งจะเริ่มปลูกทีแรกก็จะทำพร้อมผมนั่นแหละแต่นี้ว่าเขากลัวไม่มีคนดูแลก็เลยไม่ทัน ก็เลยยังไม่ได้ทำแล้วเพิ่งจะมาทำแล้วก็เนี่ยให้ผมมาก็มาแนะนำมาพูดคุยแนวทางฮะตอนนี้ก็ที่เขาปลูกก็ ผมจะให้ปลูกแบบนมสาวที่คุยกันไว้คือไม่ได้ฝังมากฮะจริงๆอ่ะผมอยากให้เขาตั้งข้างบนด้วยซ้ำแต่ทีนี้ว่า มันตั้งไม่ได้ <laughs> คือเขาปลูกไปแล้วนะมันก็มีตั้งบ้างฝังบ้างอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ฝังลึกมาก ก็ลงไปประมาณสักนิ้วหนึ่งเนี่ยนี่ฮะก็จะมีทั้งพันธุ์พวงมณี ชะนี เบญจพรรณเยอะแล้วก็จะเป็นหมอนเป็นอะไรด้วยฮะพื้นที่เขาก็จะทำโคกตรงนี้หมดเพราะเวลาน้ำมาเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมี พื้นที่ที่เก็บน้ำเยอะ แต่ถ้าเราทำโคกอย่างนี้จะช่วยได้ แล้วก็ปลูกกล้วยหอมไว้ เพื่อที่จะช่วย support เรื่องแสงและความร้อนในช่วงหน้าแล้งเนาะแต่เขาจะปลูกห่างฮะผมจะเนี่ยเขาจะปลูกห่างอยู่เป็นกล้วยกล้วยไข่กล้วยไข่ นี่ฮะอย่างโคนทุเรียนอยู่ตรงนี้ก็จะปลูกห่าง ตอนนี้ผมก็ได้คุยเบื้องต้นกับพี่เอกว่าให้เสริมเป็นตัว ทุเรียนเม็ดเสริมไว้เลย ให้เป็นต้นคู่ห่างออกมาเม็ดนึง แล้วเดี๋ยวอนาคตจะให้เขาเรียนรู้เรื่องการเสียบ เพื่อที่จะเอาไว้ support อนาคตเผื่อมันมีปัญหาต้นนี้ อาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยคือเราเผื่อไว้ต้นนี้ยังอยู่เนี่ยเขาจะ เป็นเม็ดเนี่ยมันจะหากินเก่งกว่าทุเรียนถุง พอมันโตเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนยอด ตรงนั้นเดี๋ยวผมก็จะ ส่งคลิปให้เขาดูเพราะผมมีคลิปการเสียบยอดเสียบข้างแล้ว เผื่ออนาคตว่าต้นนี้อาจจะเจริญเติบโตไม่ดีอาจจะพลาดเรื่องการให้น้ำอะไรเงี้ยในช่วงหน้าร้อนของเมืองกาญจะร้อนมากผมเข้าใจอยู่แล้วดินที่นี่ก็จะ จริงๆมันก็คล้ายๆกันนะฮะดินเป็นดินทรายดินอุ้มน้ำดินจะอุ้มน้ำใต้ดินเยอะทรายเนี่ยพอเวลาฝนมาอะไรมามันจะอุ้มน้ำมันจะเก็บน้ำได้นานทีนี้การให้น้ำผมก็แนะนำทางพี่เอกแล้วก็คือให้ดูก่อนในพื้นที่ของเราอ่ะให้น้ำครั้งหนึ่งอ่ะ อาจจะประมาณ20-30 นาทีเนี่ยให้น้ำมันซึมเวลาให้น้ำครั้งนึงให้ซึมลึกลงไปขนาดนี้เขาจะทุเรียนเขาจะได้กินน้ำได้ถึงถุงข้างล่างแต่จะให้น้ำครั้งต่อไปอ่ะ คืออย่าให้ความชื้นมันสะสมแค่นี้ให้ดินแค่มีความเย็นแห้งแค่นั้นเองเราค่อยให้อันนี้อาจจะ 4-5 วันได้อยู่แต่สภาพอยู่แต่ช่วงเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆให้เขาสังเกต เนี่ย ก็อันนี้เป็นพื้นที่โล่งๆเลยนะฮะก็พันธุ์ก็เพิ่งเอามาลงได้ไม่ใช่อาทิตย์ก็ไม่กี่วันเองก่อนที่ผมจะมา เนี่ยแล้วก็แนวทางของผมก็คือ จะให้เขาใช้แนวปุ๋ยอินทรีย์ก็อย่างที่ผมเอามาก็จะเป็นตัวฮิวมัสกับตัวหนึ่งอินทรีย์ดิน แล้วก็จะเป็นตัวเซฟฟอร์ดิพ่นนะฮะก็จะให้เขาใช้แนวอินทรีย์เข้ามาก็คือเอาเพราะดินทรายเนี่ย มันจะเก็บธาตุอาหารไม่ได้ดีถ้าเราใช้เคมีธาตุอาหารตัวรองมันจะไม่มีแต่ถ้าเป็นแนวปุ๋ยอินทรีย์ดินทรายจะเก็บ ไอตัวอินทรีย์วัตถุพวกนี้มันจะช่วยเก็บธาตุอาหารได้แล้วผมก็จะให้เขาเอาเศษหญ้าเศษฟางมาคลุม รอบๆแนวโคนนะตรงนี้แต่ไม่ได้ติดโคนอย่างที่คุยกับเขาไว้อยู่เพราะที่นี่เขาบอกฟางเยอะก็จริงๆคุมได้หมดเลยคุมได้ทั้งผืนเลย แล้วก็ใช้ตัวน้ำหมักที่พี่ก็ทำไว้ก็จะมีปลาหมักทั้งปลาน้ำจืดปลาทะเลเขาว่าหมักเป็นปีแล้ว ผมก็จะแนะนำให้เขาเอามาใส่จริงๆอยากให้เขาเดินมากับระบบน้ำเหวี่ยงแต่ตอนนี้เขาเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนหัวมั้งผมแนะนำให้เป็น โซนนี้ผมแนะนำให้เป็นหัวมินิสปริงเกอร์ดีฝ่าเพราะว่ามันจะ ให้น้ำได้เป็นฝอยเป็นละอองแล้วก็ทำให้น้ำเราไม่เปลืองเพราะที่เนี้ยน้ำน้อย น้ำจะพื้นที่ทางนี้จะมีปัญหากันเรื่องน้ำเวลาหน้าแล้งเราก็จะ คือตัวมินิสปริงเกอร์เนี่ยเวลาให้น้ำเนี่ยมันจะใช้น้ำไม่มากเราจะคุมปริมาณน้ำได้แล้วน้ำมันจะเซิร์ฟดีมันจะไม่ได้ไหลไปข้างนอกมากมันจะเก็บน้ำได้ดีเหมือนถ้าเป็นหัวสปริงเกอร์แบบหัวบากอะน้ำจะไม่ทันได้ซึมลง พื้นดินเท่าไหร่มันจะไหลเจิงไปข้างนอกทีนี้การซึมของเขาเนี่ย อาจจะให้5นาที10นาทีเนี่ยมันอาจจะซึมไปนิดเดียว แต่ถ้าเป็นมินิสปริงเกอร์5นาที10นาทีมันอาจจะซึมไปเยอะกว่านี้มันก็ทำให้เราให้น้ำ ได้เหมือนกับว่าต้นทุเรียนได้กินน้ำเต็มที่แล้วน้ำเราเสียน้อยตรงนั้น มันก็จะช่วย save cost เรื่องระบบน้ำได้ที่ผมมองตรงนี้ก็เลยคุยกับเขาเบื้องต้นแล้วก็ เดี๋ยวให้พี่เขาเสริมเรื่องแนวกันชนที่คุยกันไว้ก็คือ เสริมเรื่องแนวกันชนแนวกันลมเพราะว่าลมทางนี้จะเยอะก็จะเป็นตัวไม้ไผ่บ้างแล้วก็จะเป็น ต้นไม้ของเขา เป็นไม้ใหญ่ฮะเห็นว่ามีไม้พยอมอยู่ 2-3 ต้นต้นเป็นแสนเลย <laughs> ครับเนี่ย อันนี้ก็ที่เพิ่งปลูกลงไป ตอนนี้มันยังโอเคอยู่ในการเดินยอดของทุเรียนนะก็ มันเพราะว่าทุเรียนเราเพิ่งปลูกระบบรากก็จะจริงๆพี่แกมาพักฟื้นไว้ นานอยู่เหมือนกันอันนี้เป็นมูซังคิงนี่ฮะ มูซังคิงจะโอเคอยู่เนี่ยการเดินยอดจะโอเค <coughs> เนี่ยนี่ก็มาไกลหน่อยฮะ <laughs> ก็ไหนๆมาแล้วก็มาเดินลุย พื้นที่ที่ผมเดินตรงกลางเนี่ยจะอิ่มน้ำเลยเก็บน้ำเลย แต่ว่าถ้าปั้นโคกอย่างนี้แล้วเนี่ยไม่มีปัญหาปลูกได้ แต่ทีนี้ผมคุยกับ พี่เขาเบื้องต้นนะ ถ้าอนาคตเขาปลูกชุดนี้รอดเนี่ยผมก็จะ แนะนำเขาตรงนู้นอ่ะไม่ต้องถมแล้วคือเอา ไมคโครขุดร่องเลย ทำร่องขึ้นซ้ายฝาหรือว่ารถไถได้ทำร่องขึ้นภูในสูงเลยแล้วก็ มันจะได้เป็นร่องลูกฟูกฮะแล้วเราไม่ต้องมาถมเป็นโคกๆมันจะได้ความสูงที่เยอะแล้วร่องกลางอ่ะมันจะเป็นพื้นที่ที่รับน้ำ ได้คือทางเนี้ยจะมีปัญหาเรื่องน้ำเราก็อยากทำให้พื้นที่มันเก็บน้ำไว้ได้ด้วยไว้ใช้หน้าแล้งได้ด้วยฮะตรงเนี้ย มันก็จะได้ทำให้เซฟ ปัญหาเรื่องน้ำได้ในพื้นที่ที่ว่า ทางเมืองกาญจะแล้งฮะนี่ฮะ นี่เขาก็จะปลูกเป็นต่อมๆอย่างนี้แต่ทีนี้ไม่เป็นไรตัวนี้เดี๋ยวดินมันจะยุบลงไปอีกนะเดี๋ยวดินมันจะยุบลงไปอีกดินข้างๆมันจะยุบให้รากลอยอย่างเงี้ยไม่ต้องไปซีเรียสฮะ ก็เนี่ยผมก็มาแนะนำเขาแล้วก็ ตอนนี้ยังโอเคอยู่ก็เลย ค่อยๆ ดูไปก่อนนี่ฮะ ก็จะมีต้นมะม่วงป่าด้วยนี่ โอ้โห นี่บรรยากาศ เขาจะอยู่แนวรอยต่อสุพรรณนะตรงนี้เขาเรียกสุพรรณ แต่ไอ้ตรงนี้เป็นเมืองกาญผมมานี่ครับ เดี๋ยวก็พาเพื่อนๆ มาไกลแล้วฮะมาถึงเมืองกาญเลย <laughs> เพื่อนที่อยู่แถวกาญก็ กินกาญก็ได้ <laughs> ครับ นี่ครับ ก็มาคืนเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะกลับแล้วเพราะว่า ช่วงนี้ฝนด้วย เราไม่ค่อยมีเวลาพอดีนัด ทางลูกค้าดูที่อยู่เหมือนกัน นี่ ก็มาดู ในแนวของเขาอันนี้เขาจะปลูกระยะห่างหน่อย แต่ผมบอกว่าเดี๋ยวให้เขาเสริมต้นคู่ไปเลยเพราะพื้นที่มันมีอยู่แล้ว เดี๋ยวก็เสริมต้นคู่ไปเลยเนี่ย ระยะก็ 3ประมาณ9เมตร9เมตรคูณ9เมตรก็โอเคอยู่ พื้นที่ตรงกลางเดี๋ยวก็จะใส่พวกไม้ผลที่เก็บผลผลิตขายได้ก่อนเพื่อที่จะเป็นพี่เลี้ยงน้องในสไตล์นี้ก็คือ จะมีสร้างรายได้ได้ก่อน พวกเงาะมั่งฝรั่งมั่งอะไรพวกนี้ฮะแล้วกล้วยก็จะเป็นตัวพรางแสงแต่กล้วยที่ให้ใส่ผมก็จะให้ใส่ ห่างจากโคกอย่างเงี้ยฮะไม่ใกล้โคก นี่ครับ 100 กว่าต้นมั้งตรงนี้ยาวไปนู่นนะแล้วก็อันนี้แนวกันแสงนี้จริงๆ ไม่ต้องทำก็ได้ช่วงหน้านี้แต่ไม่เป็นไรเขาทำไปแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสก็คือไม่ต้องเอาออกเดี๋ยวสักเดือน2 เดือนเราก็จะเอาออกตรงนี้ อันนี้ผมก็จะมา รีวิวภาพรวมๆให้ก่อน ฮะอันนี้บ้านเขาก็มี ประมาณนี้อยู่ <laughs> เดี๋ยวอาจจะต่อยอดกันอีกยาวฮะ เพราะว่า <laughs> มันจะกว่าจะโตก็ใช้เวลาอยู่นี่ฮะ อันนี้ถ้าพื้นที่ที่มีน้ำขังเนี้ยเดี๋ยว ผมแนะนำให้เขาเซาะร่องเขามีไมคโครเล็กอยู่นะเดี๋ยวเอาไมคโคร ลากเป็นร่องกลางเลยแล้วก็คุยเรื่อง ระบบ ทำธนาคารน้ำใต้ดินด้วยเพราะว่า จะได้อัดน้ำลงไปใต้ดินไว้เก็บ ใช้ในช่วงหน้าแล้งอันไหนที่เป็นหลุมมากๆเนี่ยให้เขาขุดแล้วก็ทำเป็นธนาคารน้ำใต้ดินเลย เพราะจริงๆเขาบอกถ้าตอนหน้าแล้งดินมันจะ แข็งแต่นี้ว่าพอฝนมา 2-3 วันนี่แฉะเลย นี่ครับ โดยรวมมันก็คือเพิ่งปลูกทุเรียนเพิ่งปลูกก็ยังโอเคอยู่ นี่ฮะก็จะเป็นตัวเนี้ยมากิน ใบเหมือนกันเดี๋ยวมันก็คงจะกินใบทุเรียนนี่ฮะเป็นตัวแมงอีนูนนี่ฮะ ตัวนี้ผมก็ แนะนำให้เขาใช้ตัว คือจริงๆอ่ะถ้าเป็นแนวอินทรีย์เราก็ต้องใช้พวกบิวเรียพวกนี้ มาพ่นให้โดนตัวแต่ถ้าระบาดไม่ทัน พอไม่ทันปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้ชุดใบมันอาจจะเสียหายได้ในช่วงนี้ อาจจะให้เขาใช้ตัว เคมีควบคู่ไปก่อนยาฆ่าแมลงแต่ให้ใช้ในช่วงที่มันระบาดจริงๆ ในช่วงแรกให้มันรอดให้ได้ก่อนตรงนี้นะ นี่ฮะพื้นที่ของเขาก็ถือว่าโอเคอยู่ เดินระบบท่อระบบโซลาร์เซลล์อยู่เนี่ย ก็พาเพื่อนมาชมเป็นอีกหนึ่ง พื้นที่ที่ตำบลเลาขวัญ เมืองกาญนะฮะก็พี่เขาก็ใช้ในสไตล์แนวทางของผม เข้ามานี่แล้วก็จะมีอินทผลัมด้วยฮะ นี่เขาก็จะปลูกทำหลุมปลูกอินทผลัมด้วย อนาคตเขาอาจจะต่อยอดเป็นจุดท่องเที่ยวของเขา นี่ อันนี้ก็เป็นสระน้ำ นี่ฮะ โอ้โหดินเละเหมือนกันหน้าฝนนี่ฮะ พื้นที่โดยรอบที่เขาเพิ่งเริ่มวันนี้ก็เป็นวันที่10นะ10 ตุลา ปี 2563นี่ฮะ เป็นพื้นที่ที่พี่เอกเขาเริ่มมาปลูกทุเรียนที่นี่แล้ว เดี๋ยวก็ ค่อยๆติดตามกัน จะได้ประมาณไหนฮะ นี่ มาแล้วพี่เอกมาแล้ว เดี๋ยวก็คุยกับเขาเลย ไหนรถขึ้นยังพี่ อ้าวเลย <laughs> เละเลย อ๋อต้องไปลากเหรอ เนี่ยฮะเป็นแหล่งน้ำ เพราะว่าตอนหน้าแล้งนี่น้ำมันจะลงเยอะ เนี่ย ในพื้นที่บ้านที่เขาจะทำตอนนี้เลี้ยงปลาไปแล้วในบ่อเลี้ยงปลาไปแล้วมีพวก ปลาบึกปลาอะไรเขาปล่อยไว้อยู่ นี่ครับ ครับ อ๋อต้องไมโครไปลาก เดี๋ยวผมทำคลิปไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตเรื่อยๆ <laughs> นี่ฮะก็เป็นเจ้าของสวน ตอนนี้เป็นลากรถอยู่เดี๋ยวถ่าย
นะเดี๋ยว ให้เขาหาน้ำให้กินก่อน
ได้โอเค นี่มาชมบริเวณบ้านเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสไตล์คนกรุงเทพ เลื่อน แล้วก็ เริ่มมาทำสวน เนี่ยเปลี่ยนจาก ธุรกิจ ที่เขาทำอยู่ก็เริ่มไม่ work ก็เลยค่อยมาทำสวนเนี่ยฮะ ก็เป็นพื้นที่ที่เขา ยกบ้านด้วยนี่ฮะเป็นบ้านว่า นี่สไตล์บ้านที่เขาทำอยู่ก็เป็นแบบกึ่งสไตล์รีสอร์ทที่พักนะบ้านสวนแต่ทำสวยอยู่นี่ฮะ ไง
ฮะ
ไง
สวัสดีครับผู้ชมสวัสดี
นี่ฮะก็มาชมด้วยฮะ มาชมแนวทางสไตล์ คนเมืองมาทำสวนเนี่ยฮะก็ทำบ้านไว้ก่อนรองรับไว้ก่อนนี่ฮะพื้นที่ของเขา อันนี้ก็อาจจะเป็น แนวทางให้สำหรับเพื่อนๆบางคนที่ อยากจะเริ่มเนี่ยก็ มาดูช่องผมเนี่ยมันก็มีหลายแนวทางนะอย่างนี้ เขาก็ดูแล้วเขาก็อยากทำอย่างนี้เหมือนกันก็มาเริ่มทำ นี่ครับ
พ่อหลงไปไหนอะ
อันนี้ ฮะ
หลงไปไหนอะ
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนี่อันนี้เป็นระบบน้ำของเขาที่เขาทำอยู่ก็มีโซลาร์เซลล์มั้งแต่นี้ผมก็เลยคุยกับพี่เขาว่า
หมาตัวเล็กๆอะ หลง
ถ้านั้นเราทำแบบระบบให้ปุ๋ยให้ระบบปุ๋ยปล่อยกับ ระบบน้ำเหวี่ยงได้เลยเนี่ยมันก็จะลดเรื่องเวลาได้อนาคตเผื่อเขาจะทำเป็นจุด ดูงานด้วยอะไรด้วยเนี่ย ก็ค่อยๆ เรียนรู้ทำเพิ่มไปฮะตรงนี้ อันนี้ ก็เป็นสระของเขาลึกอยู่ประมาณ5 เมตรแต่เวลาแล้งเนี่ย น้ำมันจะลงไปเยอะทีนี้ผมก็เลยคุยเรื่อง ตัวธนาคารน้ำเนี่ยผมว่าน่าจะ อาจจะยังไม่เห็นผลในปี2 ปีอาจจะใช้เวลาแต่ถ้าเริ่มทำเนี่ยในพื้นที่ใกล้ๆกันเนี่ยมันอาจจะช่วยได้
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ฮะยังไง
ประมาณนี้นะครับ
ถ้ายังไงผมก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะอันนี้เป็นคลิปที่ผมมาที่ ตำบลเลาขวัญนะเมืองกาญฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เริ่มปลูกทุเรียนฮะ ของ กลุ่มคนที่เขาอยากมาทำสวนฮะตรงนี้แล้วก็มาทำในแนวที่ว่า จริงๆเขาก็อยากใช้ในแนวอินทรีย์ของผมอยู่แต่ทีนี้ผมเข้าใจอยู่ว่าพื้นที่มันอาจจะเพิ่งเริ่มก็ค่อยๆปรับไป เดี๋ยวพอมันมีอะไรที่ support พวกแมลงพวกอะไรพวกนี้ได้แล้วเนี่ย เราค่อย มาเริ่มทำในแนวนี้ได้ฮะยังไงก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์ได้นะครับตรงนี้ครับก็สวัสดีครับ